ดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับเจอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดูน้องผักนะครับกรีนโอ๊คที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะ เหลืออีกแค่ 40 ต้นเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าเหลือแค่ 40 ต้นเอเจขายปลีกอยู่ในราคาต้นละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ง่ายๆขายง่ายต้นหนึ่งก็ประมาณ 2 ขีดกว่าๆเกือบ 3 แล้วนะฮะโอเคนี่ครับ แปลงผักเราก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะครับ โอเค แล้วตรงนี้นะครับก็ยังมีน้อง คอสแล้วก็ น้องกรีนโอ๊กนะครับอยู่ตรงนี้อีกชุดหนึ่งกำลังเพาะอยู่ซึ่งกำลังงอกแล้ว และตอนนี้ที่กำลังจะโตแล้วเก็บได้ในรอบต่อไปก็คือน้องเลดโอ๊กนะครับซึ่งน้องเลดโอ๊กกำลังโตได้ดีเลยครับล้นถ้วยหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เลย เยอะมากมีทั้งหมดประมาณ 96 ต้นโดยประมาณนะ 96 ต้น ตรงนี้เยอะมากเลยครับ แล้วน้องโตล้นถ้วยแบบนี้เกือบทุกต้นแล้วนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลย นะครับ ก็อีกประมาณไม่กี่วันนะครับ ประมาณ